การกดฟังก์ชันเพื่อจะ memory นะครับ ช่องเรากดฟังก์ชันนะครับ แล้วเลื่อนมาเป็นช่องที่ 3 นะครับ กด VM ครับ สวัสดีครับ พบกับ Aod YBH นะครับ EP ที่ 3 นะครับ เป็นการแนะนำวิธีการบันทึกช่องความถี่นะครับวิทยุสื่อสาร HAMTEC IC-300C เจ้าตัวนี้นะครับ เรามารับชมวิธีการบันทึกช่องความถี่เลยนะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการเลือกช่องที่เราจะทำการบันทึกนะครับช่องหนึ่งผมจะตั้งเป็น 145 2 145 175เมกะเฮิรตซ์นะครับ เมื่อเราตั้งช่องความถี่นี้แล้วนะครับ ก็ทำการกดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กด VM อีกทีหนึ่งครับนะครับ พอช่องที่ 2 นะครับ ผมจะตั้งเป็นความถี่ 145 นะครับ 275เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ทำการกดฟังก์ชันนะครับ เห็นตัวเลขไหมครับ เป็น 001 นะครับ เราก็เลื่อนมาเป็นช่องที่ 2 นะครับ เป็น 002 นะครับทำการยืนยันด้วยการกด VM อีกทีนะครับช่องที่ 3 นะครับ ผมจะตั้งเป็นช่องความถี่ 145 625 นะครับ ครับ 14562 นะครับ 5 นะครับ แก้ไขมานะครับ 145625 นะครับ 145625 ผมจะทำการใส่ duplex ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้คุยกับทาง repeater นะครับ กดฟังก์ชันนะครับเลข 5 นะครับ กดอีกทีหนึ่งฟังก์ชันลบนะครับเราทำการกดฟังก์ชันเพื่อจะ memory นะครับ ช่องเรากดฟังก์ชันนะครับ แล้วเลื่อนมาเป็นช่องที่ 3 นะครับ กด VM ตอนนี้ครับเรามาดูผลลัพธ์ที่เราบันทึกไว้นะครับ จะมี 3 ช่องนะครับเรามาดูครับกด VM ตรงนี้นะครับช่องที่ 1 เป็น 145 175 ที่เราตั้งช่องแรกนะครับ ช่องที่ 2 ก็เป็น 145275เมกะเฮิรตซ์นะครับ ช่องที่ 3 ก็จะเป็น 145625 นะครับ เพียงแค่นี้นะครับที่เราตั้งช่องความถี่ง่ายๆครับสำหรับวิทยุสื่อสาร HAMTEC IC-300C ครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ การบันทึกช่องความถี่วิทยุสื่อสาร HAMTEC IC-300C ตัวนี้นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ ช่วยกันกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ